สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบล
บ้านช่อง
บ้านซ่อง อำเภอ
อะเวียงสะ
เวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ผมอยู่กับคุณ
ปศุสัตว์ไม้แก้ว
คนนี้เป็น เอฟ ซี ของสิริฟ้าใหม่การเกษตรครับ โดยประมาณทุเรียนสวนนี้นะครับ เป็นทุเรียนรุ่นเก่า คืออายุประมาณ สามสิบ ปีโดยประมาณ
ไม่ไม่ไม่ค่อยติดติดลูก
อ่าเมื่อก่อนนั้นคือไม่ค่อยติดลูกเลย
พอ ใช่ใช่พอมาใช้แมกม่าโกลด์และก็ใช้ไล่
อ่าตอนนั้นคือหลังจากที่เป็น เอฟ ซี ของผมแล้วก็คือติดตามผม พอหลังจากที่ติดตามแล้วก็คือ ขอให้ผมเข้ามาช่วยดูแล เสร็จแล้วเราก็ใช้แมกมาโกน
แมกมาโกรน
นะครับ ใช้แมกมาโกนใส่ในขณะนั้น
ก่อนที่จะออกดอก
ก่อนที่พืชจะออกดอก คือสะสมอาหารด้วยแมกมาโกนเมื่อเราใช้แมกมาโกนมาแล้ววันนี้นะครับ
แมกมา
เป็นไงบ้าง
ก็ได้ผล
ได้ผลนะครับเราใช้แมกมาโกนแล้วธาตุอาหารทางใบก็คือใช้
ได้ผลเท่าที่ ใช้ไรใช้ไร
ใช้ไรนะครับฉีดธาตุอาหารทางใบด้วย วันนี้เราตามไปดูนะครับว่าได้ผลผลิตขนาดไหน พอใจไหมครับ
พอใจครับ
ลูกสวย แบ่งภูดีเลยครับ สวยงามมากเลย ติดลูกดีมากเลยเห็นไหมครับ เต็มหมดเลย ผลผลิตของปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้เป็นเยอะกว่าครับ